เพ่จะดักให้นี่น้อง
เส้นโตเส้นโตครับ
Marked a location. Watch out!
มี มีแล้วก็เปลี่ยนที่ ด้วย
Watch out!
เพื่อนมามาฟังนะ
ต้องมาเรียกกูนะ
Watch out!
แม่งเกมมันกระตุกกระตุกอ่ะ มีตะขอไปข้างหน้าเลยเอาออกมานี่ทำไมออก ไปเข้าในวง
โอ้โหฝันไอ้เหี้ย
เล่นเล่นดูวงด้วย ระวังในนอกวงจะวิ่งมา เหลือสี่ตัว แค่หลังนะ
Help!
เออช่วยกันด้วย สิบเก้าวิทันอยู่
ตกมาตกมา
เพื่อนยิงเลยเพื่อน เสียต้องวิ่งแล้วกู
Thank you.
ได้อยู่วงใกล้อยู่ ยิงกูใช่ไหมไอ้สัตว์กูมาแล้ว เอามัน
Help!
นอกแล้วนอกแล้ว ตายเลยใช่ เอาระวัง
Help!
เช็ด
ถ้ามึงไม่มาไอ้ที่
จะใหม่กูใส่เลือดอยู่เนี่ย
สัตว์ อืม เหลือสิบท้าชิบหาย ตัวเดียวช่วยอยู่ช่วยอยู่ข้างหน้า
ดูด้วยเด้ดูด้วยดูดูด้วยเด้คนนะ ปากควันอยู่ฮะ
โหเสียมาโหเสียมาตัวตัว อ้าวบ้าก่อน นี่
เอาเลยเพื่อน
มันตาย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ร้อยร้อยนัดไอสัตว์ต้องส่งมาเลย เดียว
ข้างหน้าสีชมพูตัวเดียว
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
เอาตายแล้วสีชมพู
หมดแล้ว ดูเพื่อนด้วยเพื่อนเข้าไม่เข้าดูเพื่อนก่อน เรียบร้อยแค่นั้นแหละ
นี่ที่ประมาณ
Victory belongs to us.
กูยิงสองหนึ่งนะไอ้เหี้ย
อย่ามายิงพี่ได้น้อง มาอย่างกับให้เจอของดี